พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำเมนูไก่ผัดนะครับซึ่งเมนูนี้เราเลือกใช้อกไก่ครับไม่ต้องห่วงครับว่าแห้งเพราะว่าเรามีเทคนิคที่ทำให้เนื้อไก่เนี่ยเขายังคงความชุ่มฉ่ำอยู่นะครับเราจะผัดมากับถั่วลิสงแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกสามรูปแบบครับพริกไทยพริกหอมแล้วก็พริกแห้งครับ สำหรับสูตรนี้นะครับพลหั่นชิ้นไก่เป็นสี่เหลี่ยมเต๋านะครับซึ่งก่อนหั่นเนี่ยพลเอาไปแช่แข็งประมาณสักยี่สิบนาทีเพื่อให้หั่นง่ายนะครับวันนี้เราจะใช้เทคนิคที่คนจีนนิยมใช้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Velveting นะครับ Velveting ก็คือเป็นการที่เราเอาไก่เนี่ยครับไปหมักก่อนนะครับจะเป็นเหล้าจีนซีอิ๊วขาวเครื่องปรุงรสแล้วแต่ที่เราต้องการเลยครับหลังจากนั้นเราจะคลุกกับแป้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปเคล้ากับน้ำมันพืชครับหลังจากนั้นนะครับเราจะ protect ตัวเนื้อด้านในของไก่เนี่ยครับไม่ให้แห้งโดยการที่ไปผัดกับน้ำมันนะครับให้ผิวด้านนอกของเขาสุกก่อนได้ครับวิธีการนี้จะช่วยทำให้อกไก่นะครับไม่แห้งครับพลหมักไก่นะครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะเหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนเครื่องปรุงรสให้กระจายทั่วดีครับ หลังจากนั้นใส่แป้งนะครับก็ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับก็จะช่วยให้ไก่นุ่มซึ่งบางสูตรนะครับเขาก็จะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาหรือบางคนก็จะใช้เป็นไข่ขาวแป้งคุมชิ้นไก่ดีแล้วจบด้วยน้ำมันพืชครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับคนนะครับแล้วเราก็พักไว้สิบห้านาทีครับในส่วนของเครื่องเทศสมุนไพรนะครับที่มาเพิ่มรสชาติให้กับเมนูของเราในวันนี้นะครับไร่ทิพย์ครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นพริกไทยขาวนะครับวันนี้พลใช้แบบที่เป็นเม็ดนะครับหรือเป็นพริกหอมนะครับพริกชวงเจียหน้าตาแบบนี้นะครับรวมถึงพริกแห้งด้วยซึ่งในส่วนของพริกแห้งเนี่ยครับพลก็นำออกมานะครับเลาะเม็ดออกแล้วก็แช่น้ำให้นุ่มในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวตัวพริกแห้งเนี่ยเราจะนำไปทอดครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซอสกันครับ คนให้เข้ากันนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของซอสนะครับอย่างที่พลบอกนะครับว่าไก่สูตรเนี่ยเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Velveting นะครับซึ่งวันนี้เราเลือกวิธีการนำไก่ไปผัดกับน้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันที่เราจะใช้นะครับก่อนที่เราจะผัดไก่เดี๋ยวเราจะไปทอดกระเทียมนะครับเอาไว้โรยหน้าอาหารรวมถึงทอดพริกด้วยครับ โรยเกลือเล็กน้อยครับบนกระเทียมของเรานะครับเพื่อเป็นการปรุงรสแล้วก็พักให้เย็นลงครับนี่นะครับเรานำพริกแห้งที่เราแช่น้ำไว้ออกมาเลยครับซับครับผมนำลงไปทอดครับ ในน้ำมันนะครับใส่ไก่ลงไปเลยครับ เอาละครับไก่ของเรานะครับเรียกว่าสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วครับเรานำออกจากความร้อนนะครับ ถ่ายออกมาเลยครับ เราจะใส่น้ำมันนะครับที่เรากรองไว้นะครับพริกไทยกับพริกชวงเจียที่เราเตรียมไว้นะครับโคนต้นหอมครับขิงครับผม ผัดให้ทุกอย่างหอมดีนะครับไก่ของเรานะครับที่เราสะเด็ดน้ำมันนะครับใส่ตามลงไปเลยครับ ลดไฟครับผมใส่ซอสครับ ในตัวซอสจะมีแป้งอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซอสเขาก็จะข้นขึ้นแล้วก็เกาะชิ้นไก่ครับ พลจะใส่นี่เลยครับอันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วครับผมเราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับเมนูของเรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันปิดไฟสุดท้ายนะครับพลพรมด้วยน้ำมันงาเล็กน้อยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับยกออกจากความร้อนครับพร้อมจัดลงจานแล้วครับ สัดส่วนที่เราทำนะครับสามารถรับประทานได้ ห้าถึงหก คนสบายๆครับรับประทานเปล่าๆหรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันครับอกไก่นุ่มมากทีเดียวมากับความกรุบกรอบของถั่วลิสงนะครับแล้วก็จัดจ้านด้วยพริกหลากหลายชนิดลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ